เป่าเค้กเหรอครับ นี่คือสิเป่าเค้กละ เป่าเค้กแล้วครับตอนนี้ ของพ่อสัมฤทธิ์ครับ
Happy birthday.
ลุงเล็ก ลุงเล็ก ยังเปิดไฟอันจักบาทนะ
ไก่งามก็ดี
บรรยากาศครับ บรรยากาศอบอุ่นของครอบครัว
พี่ไก่ พี่ไก่ไม่ใส่ จะไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้ พี่ไก่ใส่เสื้อลาย มา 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 มา
อันนี้ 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 เอามา เดี๋ยวถ่ายให้ น้อง
อย่ามาฟังพี่ บัวฟังพี่
วันนี้ครอบครัวสุขสันต์
ยกมือขึ้นให้กินด้วย ยกเสียงของความรักสิคนว่า
ดูกล้องด้วย ดูกล้องด้วย
สามนิ้วได้ สามนิ้วได้
เอา ผู้ลางคนกำลังไล่หมาอยู่ น้อง น้องอยู่ในวิดีโอนี้หมดแล้วนะ ถ้าไล่หมา
ใช่
เฮ้กันละหนึ่งสองสามเฮ้
ใช่
ได้
เฮ้ย
ใช่เยอะ
บาทเนี่ย
เดี๋ยวเอาใคร เอาเรียงคิวเรียงคิวทีนี้เด็กน้อยเรียงคิวทีนี้เร็วๆ
เลี้ยงคิวแจกเงินร้อย ตอนนี้คือเลี้ยงคือเข้าแถวเงินร้อยเข้าแถวเงินร้อยนะครับเด้อตอนนี้เด้อเข้าแถวเงินร้อยครับตอนนี้ เข้าแถวเงินร้อย
สวยเอากับย่าเอ็มนี่ก็ได้
ไม่รับไม่รับแล้วให้หนูก่อน
แบ่งร้อยแบ่งร้อยที่เฮ็ดเป็น เหรียญเป็น อันเป็นอันแล้วก็มาคล้องกับไอ้เค้กครับ นี่ก็คือต้องแจกหลานหมดทุกคนครับ
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22
พ่ออายุ20กว่า นี่อันนึง
เจ้าดึงไปยังไง
เมียออกก้อนแล้วเมียออกก้อนแล้วมาแถวมาแถว
ผู้ใหญ่ยับออกให้เด็กน้อย
บ่ได้บ่ได้สุปี
ยับออก
อันนี้ไม่ใคร
ได้สุปีบ่ได้ บ่ได้ได้สุปีบ่ได้สุปี
เป็นบ้าเป็นป้าเป็นป้ายังได้ก็ยับออกด้วย
ได้สุปีได้สุปี
มึงดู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 เถียงเอามึงดูเถียงเอา
เอาสุปีได้ทุกปี
เม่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 มึงได้เม่เอ้ยเถียงเอาเม่
บ่ได้ได้ทุกปี
ทีละคนทีละคน
ได้สุปีบ่ได้บ่ได้
ห้ามมีรอบสองนะ
อันนี้ของลูกผม
ห้ามเวียนนะห้ามเวียนเทียนนะ
แจกทุกคน
ออกแล้วออกเลยนะ
ออกแล้วออกเลยนะครับถ้าใครได้แล้วให้ไปอยู่ตรงนั้นนะครับผม
เวียนเทียนก็ได้นะ
ตอนนี้หมดกระเป๋าแล้วครับ ตอนนี้หมดกระเป๋า
ยังไม่หมดยังไม่หมดเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะ
โอ้
เวียนเทียนก็ได้
อย่าแต่ตายปลาอย่าแต่ตายปลา
อันนี้เก็บไว้ก่อน
ตอนนี้ครับตอนนี้
อันนี้เก็บไว้ก่อน
เบิ้งแถวครับเบิ้งแถวครับเบิ้งแถวครับเบิ้งแถวยาว
ตัวต่อ
เอาหาซีแล้ว
55ต่อ55
เอาเริ่มเริ่มเริ่มเสีย
ไอ้เหี้ยมันก็เรียบเรียบแรกแล้ว
เดี๋ยวเป็นผู้ไปแจกรถ
เอาเจ้าของวันเกิด
เจ้าของวันเกิดแจกครับเจ้าของวันเกิดแจก
เอา
เอาคนแรกคนแรกเอาคนแรก
ครับผมจ้า
ได้แล้วก็ออกไป ได้แล้วได้แล้วออกไปไล่แล้วออกไป
อยู่กับโปรตีน
เอามามามาเดิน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 มา เดินออกไป
เดินออกไปเออ
เอายกเปิดยกเปิด
ไปเขียนป้านะอยู่ไหวน้องเคยบ่เด้อนี่ไหวในแม่ล่ะ
เบอร์สามเบอร์สาม
โอ้
เสียบุ๋มเสียบุ๋มค่ะเสียบุ๋ม
หมดไปแม่
กี่กองแค่มึงดูมาเจียมคือมาไล่ออกเอา
คอยไม่เห็นผู้น้อย
เดี๋ยว
เอาใคร
แบ่งเดียวก็ได้
เอา
พี่ไหนไป
นายเกียรตินายเกียรติ แก้ม เหรียญอยู่ด้วยเนี่ย
ตั้งหาก ตั้งหากก็พี่
เอานี่ไงหลานชายผมหลานชายผม
สวัสดีครับ
หัวมาไม่ได้หัวมาไม่ได้
ครับก่อนครับก่อนครับจะต้องก่อน
ดีทำดี
ออกก่อน
ตัดบทจากตรงนี้ออกก่อน
ครับ สวัสดีครับก่อน
ที่จะปาดเค้กแล้ว
นี่ปลาแล้วเนี่ย
ลอยมาแล้วนับไปก่อน
บ่แม่น
เดี๋ยวใครยังไม่ได้ใครไม่ได้จุดขึ้น เอาหมดหมดเดี๋ยวหมดหมดกันคน
มาเว้ยเข้าแถวเว้ย
เอาเก่าเที่ยวเก่าเที่ยวเก่าเที่ยว เอามาดิเอาเข้าแถวมาเข้าแถวมา
รัก
เข้าแถวครับเข้าแถวเข้าแถวไม่พอไม่พอเอาเหลือกี่ร้อยเหลือกี่ร้อยเอาให้ยืมให้ยืมมี100นะ
ลูกไงอยู่สุดท้ายเด้อ
ลูกเมย์สุดท้ายเด้อ
ยังไม่พอ
เด้
ครับผมรวยนะครับ
เอายายอ้อยถอยหนี เจ้าเห็นบ่นี่เจ้าเห็นบ่นี่นี่
ต้องเป็นของใคร
เออ พ่อ พ่อ พ่อ
อย่าง
พ่อ
เรื่องได้ป่ะ เอา
บักลาลูกกกมันได้อยู่นี่
เอาก้อน เอาก้อน
บักลาลูกกกมันได้น้ำมูอยู่นี่
เอาเบียร์ว่าให้ได้น้ำมูบ่
แล้วเรามาถ่ายรูปข้าจะไปเรียนต้มตำอยู่
วันแรกว่าคักอยู่นี่ วันแรกว่าคัก
เย้
เอาขาดผมนี่เนี่ยขาดผมนี่เนี่ยผมไม่ได้น้ำมูอยู่
อันนี้ให้ไทยลูกด้วย
เอา
เร็ว
พี่มา
ไอ้วันมาไอ้วันมาไทยเร็ว
เอาถือให้แน่ถือให้แน่ เอาตามถือให้หน่อยถือให้หน่อยวิดีโอ
มันเที่ยวอะไร
ลูกเคยพี่เสีย
ออกไป
ไปตีลูกมือไปเห็นงาน บ่แม่น ไปรู้ไปเห็นงาน
บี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  ถือวิดีโอนะ
ยืมก่อนแน่ยืมก่อน
เติมน้ำมันไปเห็นงาน
นิสัยไม่ดี
เติมรถไปเห็นงานแบบนี้
รักพ่อที่สุดเลย
เอามาแบ่งที่พยายามเลย
มอบให้อ้วนที่หลักวัดเดี๋ยวมา
ผู้ใดก็พากันลง
ไปเร็ว ไปเร็ว หนึ่ง หนึ่ง สอง
สุขสันต์วันเกิดครับของงานวันเกิดของพ่อสัมฤทธิ์ครับ งานวันเกิดของพ่อสัมฤทธิ์ครับ เอาครับไอ้แค่นี้ครับช่วย กดติดตามคอยช่วย กดไลค์ให้มันด้วยครับเด้อ เอาครับขอบคุณหลาย ๆ ครับ จากช่องบ่าวคำเลาะครับ บายดีครับ